สวัสดี เปิด เอาสักหกกล่อง มีความใฝ่ฝันว่าอยากได้มีดโบวี่สักเล่ม ก็เลยเปิดกล่องนี้ เราไปกันเลยแบบรัวๆ สั้น StatTrak โอเค ขอแบบ เอ เค ได้ไหม เอ็ม สี่ อย่างงี้ Research งี้ โอ้โห ปลาไม้ก็ได้เฮ้ยสวย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่แหละมันต้องมีสักกล่องนึงแหละที่มีมีดอยู่ในนี้ผมมั่นใจ เออ มันจะเป็นไปได้ไงไม่ออกเลยแม็กเซเว่น เฮ้ย ก็โอเค เอ เค เอ เค มีด มีด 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 เอ เค เอ เค ออฟ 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 ไอ้ซ่า เฮ้ยเหลือสองดอกแล้วนะ สองดอกแล้วนะ เอ เค เอ เค มีด มีด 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเล่น ใจเย็น เปิดกล่องก่อน ไม่ว่าง เออ อื้อหือ อื้อหือ ไม่ได้เล่น ให้เพื่อน กล่องสุดท้าย มีคนเคยเปิดได้มุมซ้ายล่าง ไป เกตหักล็อกเกอร์ โอ้ย ขอจบคลิป ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดี